เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Dumb Strike เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้เป็นช่วง Dumb รีวิวก็จริงครับ แต่ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวแวนการ์ดหรือบัดดี้ไฟนะครับ ก็จะมารีวิว DX 1 ชิ้นที่ไม่รู้ว่า ยูทูบเบอร์ที่เป็นคนไทยอ่ะ ที่เป็นนักรีวิวอ่ะ พวกรีวิวของในซูเปอร์เซนไตหรือไรเดอร์เขาเคยรีวิวของเล่นชิ้นนี้ป่ะนะ แต่ถ้าไม่เคยผมขอเป็นคนแรกนะครับผม ก็คืออันนี้ผมไม่มีกล่องนะ คือผมรับมาเป็นมือสองนะครับผม ก็คือ DX X Rod Sword นะครับผม เรียกว่าซอสก็ได้ครับผม ถ้าคนไทยอ่านเนาะ ขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับผม ก็มันเป็นอาวุธของหนึ่งใน ขบวนการหนึ่งขบวนการครับผม ที่ซีรีส์เรื่องนี้ เป็นขบวนการหนึ่งปะทะกับขบวนการหนึ่งนะครับผม พูดเลยก็ได้ครับว่า ก็คือขบวนการจอมโจรลูแปงเรนเจอร์นะครับผมปะทะขบวนการมือปราบแฮทเรนเจอร์เนาะส่วนใหญ่ไอ้ที่ปะทะกันอะ จะเจอกันใน The Movie มากกว่าเนาะแต่อันนี้เจอกันในซีรีส์นี้เลยครับผม ปะทะกันในซีรีส์เลยนะครับเป็น VS ในซีรีส์เลยนะครับก็เป็นแบบ อารมณ์เคาน์เตอร์เนาะแต่เคาน์เตอร์มันเป็นผู้ก่อการร้ายไงไม่ใช่โจรนะครับผมไม่ใช่จอมโจรเนาะ แต่อันนี้เป็นจอมโจรปะทะมือปราบนะครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธของคนที่จะเรียกว่าคนที่4ของทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นทั้งจอมโจรและ มือปราบนะครับก็คือลูแปง X นะครับผมเขา อาวุธชิ้นนี้ก็เหมือนกันครับจะมี2โหมดก็คือเป็นโหมดของ เคซัสึก็คือตำรวจกับไคโตะเป็นจอมโจรนะครับผมอันนี้จะยังไม่มีผมไม่หาที่ขั้นฐานไม่ได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกเป็นมือสองแล้วผมรับมานะครับ ก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาของในโหมดตำรวจเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกระบองของตำรวจเนาะที่เขาไว้กดอ่ะ เขาไว้กดผู้ร้ายให้อยู่กับที่เนาะ เดี๋ยวมาดูโหมดของ จอมโจรนะครับผม เวลาเปลี่ยนโหมดนะครับให้บิดตรงนี้ครับผมบิดเข้ามาฟึบฟึบ นี่ครับอันนี้เป็นตราของลูแปงเรนเจอร์นะครับผมแล้วก็บิดตรงนี้ออกมาครับ ก็จะเป็นดาบนะครับผม ลักษณะจะเป็นดาบเลยนะครับ ขออนุญาตเล่นโหมดของ ลองกดเสียงนิดนึงนะ ก็เป็นเสียงฟันดาบนะครับผม เดี๋ยวเอากลับเป็นของโหมดตำรวจก่อนแล้วกันเนาะเพราะผมขออนุญาตเล่นโหมดของตำรวจก่อนนะครับ บิดอันนี้กลับมาเลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าตรงนี้จะมีรูนะไม่มีนะครับผม ฟึบฟึบ เคซัสึนะครับผม เสียงเป็นไงครับ ขออนุญาตไว้เอามาใกล้ๆนะ เสียงเหมือนทุกคนเลย ต่อมาจะมีลูกเล่นอีกหนึ่งลูกเล่นครับของในโหมดตำรวจเนาะที่ ก็คือไม้ตายของเขานะ ก็จากตรงนี้ครับผม อันนี้ผมขออนุญาตรวบลัดเลยนะ เพราะว่า ผมเคยลองเล่นแล้วแบบ โยกทีนึงโยก2ทีโยก3ที มันก็คือเสียงเหมือนเดิมนะครับผม แล้วมันต้องเริ่มใหม่นะเดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยว เล่นแบบปกติก่อน เดี๋ยว จบการเล่นปกติเดี๋ยวเล่นแบบพิเรนให้ดูนะครับผมเอาเล่นแบบปกติเล่นแบบปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นไปอธิบายไปแล้วกันเนาะ บิดตรงนี้มาจะขึ้นคำว่า x time นะครับ บิดไปเลย it 10 ปึ๊บ บิดกลับมาครับ บิดไปอีกที นี่10นะครับผม บิดกลับมานะครับรอบนี้เป็นรอบที่3นะครับผม บิดกลับมารอบที่4นะครับทั้งหมด4ทำทั้งหมด4รอบนะครับ ขออนุญาตกดก่อนนะเดี๋ยวค่อยบอก นะครับผม ก็มันจะขึ้นคำว่า it 10ไอเรา โยกไปให้ทั้งหมด4ครั้งเนาะ มีคำว่า it 10 ni 10 sang 10 แล้วก็ g 10นะครับผม g 10เนี่ยดูแบบใส่พลังอะเนาะแล้วมันจะขึ้นคำว่า it t do sen อะไรสักอย่างนี่แหละที่ผมได้ยินเนาะแล้ว ก็ไม้ตายของเขาอ่ะจะชื่อว่า R E G K K X Strike นะครับผม มันก็แนวแบบหนึ่งนักสรรหารอะไรพวกนี้เนาะ แต่มีคำว่า X ก็คือตรงตามตัวเขาครับเขาชื่อ X นะครับผมในแต่ละโหมดเนาะ เล่นแบบพี่เลนทำไงครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ หนึ่งครั้งแล้วกดเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วถ้าเราหมุนมาอีกรอบมันจะขึ้นคำว่านี้เทนหรือเปล่าก็คือครั้งที่2เนาะ กลับมา x time เลยครับก็คือมันจะวนรอบนะครับผม ถ้า2ครั้งอ่ะได้ไหม เหมือนเดิมครับถ้า2ครั้งไม่ได้ผมว่า3ครั้งก็ไม่ได้หรอกครับและถ้าเรา บิดไปเลยโดยที่ไม่มีคำว่า x 10 ni 10 ซัง10จะเล่นได้ไหมครับมาลองดู สรุปก็คือเล่นได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้แบบในการ์ตูนก็บิดทีละบิด ค่อยๆบิดเนาะ นี่เสียงมีความเท่นะครับผม มีตัวละครลับมาด้วยครับผม นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มีตัวละครลับนะครับผม ก็โอ้แต่เสียงไม้ตายอันนี้ขอแซวนิดนึงนะเหมือนมีความเป็นญี่ปุ่นมากเลยครับผม ญี่ปุ่นจริงๆนะ แบบ ไอเสียงอีโอเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม โคตรญี่ปุ่นอะเอาจริง ผมไม่รู้ แบบ ผมเวอร์ไปเองป่ะนะ มาเดี๋ยวเรากลับไปเล่นเป็นโหมดดาบนะครับผม อ่ะเราบิดตรงนี้มาก่อนเลยก็ได้ นี่ดาบก็จะยาวๆหน่อยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ยกไอคอของ ส่วนขาตั้งโทรศัพท์เนาะก็จะสั้นๆนิดนึงนะครับผมมันจะ เต็มเฟรมนิดนึงนะอ่ะอยู่อย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ นี่ก็เสียงฟันดาบปกติเลยอ่ะข้ามาไม้ตายเลยครับ อันนี้บิดทีเดียวเลย อันนี้เดี๋ยวนะตัวละครลับแม่งขึ้นมาบนของมาบน DX เฉยเลยเอ้ยออกไป เจอแล้ว เอาเฮียบี้จนตายเลยขอโทษนะ ก็เมื่อกี้จะมีคำว่า เมื่อกี้ขึ้น X time ใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่า countdown นะครับผม แล้วก็จะมี 3 3 2 1 แล้วก็ 0 นะครับผม เรากดเลย อ้าว อ๋อหน่วงเวลาไปก็ไม่ได้ครับผมมันต้องต่อเนื่องเนาะงั้นเอาใหม่ครับเมื่อกี้มีการหน่วงเวลา พอ 3 2 1 0 ต้องกดเลยนะครับไม่งั้นมันจะให้เรากลับไปทำใหม่นะครับผม มีเสียงชักผ้าเมื่อกี้ด้วย <laughs> ใครซักผ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม คือถ้าเล่นไม้ตายในโหมดของจอมโจรเนี่ย คล้ายๆนับถอยหลังวันปีใหม่เนาะ แบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมมีคำว่าเขาดาวเนาะนะครับ อันของโหมดตำรวจจะมีแค่นี้เลยนะครับผมก็ที่เหลือเป็นเสียงฟันดาบปกตินะครับผม ผมเอาจริงนะตอนที่ซื้อมาผมก็มี plan เลยถ้าจะเก็บขนาดเนี้ยมึงไม่เก็บจริงจังเหรอวะผมแบบคุยกับตัวเองอะเนาะ มึงไม่เก็บจริงจังเลยอะถ้าเก็บจริงจังผมว่าอีก หมดตูดนะผม ไม่แต่อาจจะต้องสลับกันนะเพราะว่าบางช่วงแวนมาใช่ไหม แบบของใหม่พวก BT พวก CP พวก เผื่อมี EB มาเพิ่มอ่ะก็อาจจะต้องรีวิวแวนก่อนนะครับผมแต่อันนี้ก็เรื่อยๆนะครับ อันนี้ กล้าพูดเลยเป็นหนึ่งอย่างที่ผมอยาก สะสมนะครับผม ในซีรีส์ของเซนไทเนาะส่วนไรเดอร์ โอ้อันนั้นต้องเก็บตังค์แบบเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าลูกเล่นเขาอาจจะเยอะกว่านะครับผมของไรเดอร์เนาะแบบ เข็มขัดบางเรื่องเข็มขัดเดียวแปลงร่างได้ 4-5 ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างงี้นะ แต่ของเซนไทมันจะไอ้นี่นิดนึงเนาะ บางอย่างจะลูกเล่นน้อยกว่านะครับผม อย่างอันเนี้ย มันก็ไม่ได้ถือว่าลูกเล่นเยอะนะ แล้วก็ตอนแรกผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ไง โอ้เล็กนิดเดียว ในกล้องเหมือนจะใหญ่นะ แต่ของจริงจะเล็กนะครับผม ก็ จบกันไปครับผมสำหรับการรีวิว DX Lost Sword นะครับผม ผมแม่งจะกระแดะไปเปล่าวะ <laughs> กระแดะเปล่าวะไม่รู้นะครับผม เรื่องคำอ่านอังกฤษ เนี่ยครับผม ก็คลิปหน้าถ้าผมได้รีวิวได้ ของ DX ชิ้นไหนของ ตอนนี้คงจะทำแค่ซีรีส์ของลูแปงอะเนาะ ลูแปงปะทะ แพทเรนเจอร์เนาะ ก็ ถ้าได้ชิ้นไหนมาเพิ่มเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับผม เพื่อแบบชิ้นไหนลูกเล่นขาดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะ อยากลองเล่นไม่ใช่เลยหรอก <laughs> อยากเก็บมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Dumb Strike นะครับผม แล้วก็ถ้าชุดของแวนการ์ดมาเมื่อไหร่ถ้า จะรีบรีวิวให้นะครับผมว่ามีอะไรมั่งในนั้นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนอกจากคำว่า เจอกันคลิปหน้าครับผม อาดิวสวัสดีครับ